สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็สิมา ทอดไข่ค่ะ ทอดไข่อาหารมื้อนี้ ทอดไข่เลยจ้า ทอดไข่ใส่พริกผง แล้วก็มีทอดสะโพกไก่ โอ้ย คอก็ได้ ค่ะ ทอดไข่ ทอดไข่ใส่พริกผง ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ มื้อนี้เป็นวันง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ตำแตงนะจ้า ก็มีข้าว ตำแตง ทอดปลาแดดเดียว ค่ะ มากินนำกันนะจ้า
จากน้องออยเลอร์ไทยคอมิวสิกนะครับกับเพลงไปอยู่กับคนใหม่โลดนะครับ
ค่ะ แซ่บอีหลีแซ่บหลายตำแตง
และในช่วงเวลาเพลงฮิตติดชาร์ตนะครับผม
ใส่ปลาร้าบ้านนอกเรา
ต่อด้วยสองเพลงต่อเนื่องเลยอีกฝั่งของพระจันทร์นะครับ
ค่ะ
สินสกุลชัยกับจันไข่มณีพนาและคนข้างหลัง
ค่ะ ปลาก็กรอบอร่อย
จากพิชาชนินทานิยกรแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตตัวเลขล่าสุดของสถานการณ์โควิด
หมักได้ พอดีพอดี
สิบเก้า ในบ้านเรากันครับ
นะคะ ค่ะ ไม่ได้ ลงคลิปหลายวันคิดถึง เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่าน ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้นะคะ เพราะว่าวันก่อนได้ไปฉีดวัคซีน
หนึ่งศูนย์ห้า สี่หนึ่งเจ็ดเก้า
ก็เลย ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่ายังปวดแขนข้างที่ไปฉีดอยู่นะคะ เข็มแรก แต่เข็มสอง อาจจะส่ง เอ เอ็ม เอส หรืออะไรอะ มาบอกว่าเข็มสองนะคะ ค่ะ ทีแรกก็กลัวกลัวไปฉีด พอฉีดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไร ก็มีปวดตรงที่ฉีดนะคะ มาค่ะ มากินตำแตงนำกัน เบิ่งปลาแดกติล่ะ ปลาร้าไหม ขออภัย เบิ่งตอนปลาร้าปลากระดี หรือปลากระเดิดบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ เพิ่นเอามาเฮ็ด ปลาร้า พี่สาวเพิ่นเฮ็ด เอามากระปุกหนึ่งมาจากบ้าน สิกลับบ้านก็กลับบ่ได้ ก็เลยตัดสินใจไปฉีด เพื่อได้ไปบ้าน ไปยโสเนาะค่ะ บ่ได้ไปมาสองปีแล้ว ญ้อนโควิดนี่แหละ ปลาก็กรอบๆ ปลา อืม กรอบ กินข้าวเสร็จก็สิกินนม ค่ะ มีมึนๆหัวนิดหน่อย มึนหัวมากสองมื้อนี้ เมื่อวานกับมื้อนี้ ไปฉีดมื้อวันพุธ ตอนหนึ่ง ตอนปลาร้า ผักกรอบมากเลย ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กด กระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ